ใหม่ล่าสุด Land Rover Defender 90 สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel นี่นะครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิว Majorette Premium Car ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะครับสำหรับ Land Rover Defender 90 ตัวนี้ก็จะมาในแพ็กเกจของ Premium Car นะครับ นี่ครับแพ็กเกจ Premium Car ก็จะมีแพ็คหนาๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีถาดรองด้านล่างครับ มาพร้อมการ์ดครับ เป็นแพ็คสีแดงครับ รายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แพ็กเกจพรีเมียมก็จะมาพร้อมถาดใส่รถข้างในแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เอาไว้เก็บรถได้นะครับ ไว้วางในชั้นโชว์นะครับ และแพ็คนี้ก็จะมาพร้อมการ์ดนะครับ นี่ครับ การ์ด Land Rover Defender 90 ตรงมุมข้างล่างครับ 2660-1 ข้างหลังครับ Premium Land Rover Defender 90 นะครับ ก็จะมีรายละเอียดและสเปคของรถบอกนะครับข้างหลัง นักสะสมส่วนใหญ่ก็ชอบเก็บการ์ดนี้ด้วยนะครับ ผมก็คนหนึ่งครับที่ชอบเก็บการ์ดแบบนี้ครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันเลยครับ นี่ครับ Land Rover Defender 90 ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ มาในสีเขียวอ่อนๆครับ ล้อเป็นล้อพลาสติกนะครับ แม็กสีออกขาวครับ ตัวนี้เปิดประตูได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Land Rover นะครับ ตรงนี้ครับโลโก้ Land Rover ครับ ตรงกระโปรงหน้าครับ Defender ครับ สำหรับตัวนี้ก็จะลดความดุดันลงหน่อยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าหรือว่าช่วงหน้าครับ ซึ่งปกติครับ Land Rover ตัวเก่านะครับ ก็จะหน้าเหลี่ยมๆดูๆแบบนี้ครับ มาตัวนี้ครับ ออกแนวสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวครับ ลบเหลี่ยมนะครับ มนๆให้ดูสปอร์ตหรูหราหน่อยครับ ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกใสนะครับ สี่เหลี่ยมสีดำครับ นี่ครับ ของจริงอันนี้ก็จะเป็นวงกลมนะครับ สีขาวแบบในรูปนะครับ เป็นไฟเขาเรียกว่าอะไรครับ ซีนอนหรือว่า Daylight All Time ประมาณนี้ฮะ แบบเปิดตลอดเวลาเมื่อเราเสียบกุญแจไว้หรือว่าอยู่ใกล้รถประมาณนี้ครับ และกระโปรงหน้าครับ เป็นสีเขียวครับ สีเดียวกันกับตัวรถครับ ส่วนตรงนี้ครับ สีดำๆนี่ครับ สำหรับรถของจริงก็จะเอาไว้ให้เหยียบนะครับ เพื่อขึ้นไปติดสัมภาระข้างบนครับ เวลารถพวกนี้เขาจะเป็นพวกออฟโรดนะครับ ไว้เดินทาง ก็จะเหยียบตรงนี้ครับ ของจริงก็แบบนี้ครับ สีดำแบบนี้ ให้มัดสัมภาระมัดอะไรข้างบนครับ กระจกหน้าเป็นสีดำครับ ตั้งชั้นครับ ครับ สไตล์รถออฟโรดนะครับ ไม่ได้โฉบเฉี่ยวเหมือนรถสปอร์ตทั่วไปครับ อาจจะต้านลมนิดหน่อยครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เน้นขับเร็วครับ ด้านข้างครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องลมระบายความร้อนครับ กระจกข้างครับ สไตล์ออฟโรดก็ กระจกข้างก็จะใหญ่หน่อยครับ เพราะว่าเวลาลุยเวลาอะไรนี่จะได้เห็นทั้งช่วงบนและช่วงล่างของข้างล่างครับ เวลารถลุยป่าลุยน้ำลุยโคลนอะไรเงี้ยก็จะเห็นค่อนข้างทั่วครับ ในส่วนของหลังคาครับ สีขาวครับ สีขาว ถ้าชุดนี้จะแต่งนะครับ ก็ติดแล็กหลังคาข้างบนครับ สีดำนะครับ คาดมาเนี่ยตามเส้นนี้ครับ หรือว่าก็มาขีดสีเอาเองก็ได้ครับ เป็นสีดำจะสวยครับ ตัวนี้เป็นเสาอากาศครับ ในส่วนของจริงก็จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ กล้องไว้จับเซ็นเซอร์ครับ แล้วก็เป็นภาพ 360 องศาครับ ด้านท้ายครับ ล้ออะไรครับนะครับ ใหญ่ครับ ตัวนี้ไฟท้ายครับ 4 ดวงครับ นี่ครับ สัญลักษณ์โลโก้ Land Rover ครับ ตอนนี้ของจริงก็จะเปิดท้ายตรงนี้ครับ เปิดฝั่งนี้ครับ ฝาถังน้ำมันครับ รุ่นนี้เปิดประตูได้นะครับ Land Rover Defender ตัวใหม่โฉมใหม่นี้ก็จะออกมาสำหรับรถของจริงนะครับ ก็จะออกมา 2 แบบครับ แบบ 3 ประตูครับ กับแบบ 5 ประตู ในส่วนของมาจอเร็ตก็จะทำมาเป็น 3 ประตูก่อนครับ แต่ว่าเปิดได้แค่ 2 ครับ ท้ายจะเปิดไม่ได้ครับ พวงมาลัยซ้ายครับนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดบันไดมานะครับ เวลาเราแต่งคันนี้ฮะ ติดขอบบันไดเนี่ยครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเล่นสีหน่อยครับ เอาสีมาคาดเป็นสีเงินสีขาวนี่จะสวยครับ ตัดกัน เรามาดูใต้ท้องรถนะครับ Land Rover Defender Made in Thailand รหัสครับ BK170521 รุ่นนี้สวยมากครับ ของจริงก็สวยมากครับ รุ่นนี้ ของจริงก็เริ่มประมาณ 6 ล้านครับ สวยดีครับ ไว้ขับเท่ๆหล่อๆฮะ 6 ล้านครับ และนี่คือ Land Rover Defender 90 ตัวใหม่ล่าสุดจากมาจอเร็ต